มาจากไหน มาจากไหนวะ โอ้โห ย้ำย้ำ โอ้ยขวาเลย ยังไม่ดำพอ โอ้โหดุจริงตัวนี้ โอ้โหยากเกิน สำเร็จสำเร็จ โอ้โห นักรบจองมีพาดแผลครับดู กระชังระเบิดไปแล้วนะเดี๋ยวต้องไปซ่อมนะ สวิงระเบิดไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้หลุดเลย นะก็นี่ครับ ตัวเบ็ดนะครับ ตัวนี้พรีเมียมจาก Temkham นะไม่มีใครเหมือนนะไม่เหมือนใครนะครับ กาดผมปิด 100% เลยนะใช้งานได้ 100% นะครับตัวนี้กัดจริงๆนะครับเป็นกบส่าย Extra 5.5 เซนตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ ก็นะครับ action ยั่วๆนะปลา มาจาก บริเวณที่ลึกนะไม่ได้ตามมาจากในสวายนะเหมือนจะอยู่ลึกประมาณเมตรถึง2 เมตรผมตีย้ำอยู่หลายทีมกันตัวนี้ ตัวนี้ก็รุ่นประมาณ3 โลนะครับ3 โลครึ่งนะโอ้ยังไม่เจออยู่ใหญ่ๆดำๆนะครับ นะนี่ ประมาณ3 โล3 โลครึ่งอยู่ประมาณนี้นะปลาตัวนี้ นะ ชะโดภูมิพลแต้มแรกเรามาแล้ว โอเคกับกบส่าย นะ Extra 5.5 เซนตัวเบ็ดเดียวกับเป็นตัวเบ็ดเดียวกับ Giant Bait นะครับนะตัวเบ็ดเดียวกันแต่ว่าการถ่วงน้ำหนักไม่เหมือนกันตัวนี้จะถ่วงน้ำหนักเบากว่านะครับเพื่อให้สร้าง action ตัวนี้ได้เต็มที่แล้วก็นะเป็นสาย P multicolor นะเป็น P3 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สายช็อคนะครับ50 ปอนด์ by Temkham นะเกรดวัสดุผลิต นำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็ grip เป็น grip เบอร์3นะก็ยกชุดแบบนี้ไว้ใจได้เสมอนะครับทุกที่ทั่วไทยโอเคแต้มแรกเรามาเลยครับภูมิพล น้องไม่จับ อันนี้มี2 ตัวมีตัว เหียตบอย่างเดียวเนี่ย เสียตบอย่างเดียวเนี่ย โอ้ โหตบอย่างเดียวตอนแรกตบนะตามมาเอาอีกนะครับโอ้โหดุเดือดนะ อันนี้ตัวเล็กนะ ตัวใหญ่อยู่โน่นครับ ปากชีกปากชี ปากชีครับโอ้โหตัวนี้ แบบตามมาตบก่อนนะผมกอไม่เรื่อยครับกอไม่หนีมันนะ แล้วก็ขึ้นมากัดนะ ผักฉีกนะตัวนี้ผักฉีกมีสิทธิ์หลุดครับ มีสิทธิ์หลุด มีสิทธิ์หลุด เรียบร้อย ตอนนี้ ปลาดำนะ อยู่จุดนู้นครับ มันดันน้ำห่างมาทีหนึ่งแล้วก็ผมสลับมาตีอยู่ฝั่งนี้นะ ปลาดำยังไม่กัดนะผมพยายามจะย้ำเอาให้กัดนะตอนนี้มันไม่ใช่ปลาดำนะตัวนี้เป็นปลาธรรมดานะ ก็นะอาการตัวนี้ก็คือ โกตีแตะสวะนะ ลากลงมา ค่อยๆผมก็ค่อย speed มาขึ้นมาเรื่อยตามขึ้นมาตบทีหนึ่งขึ้นมาโฉบทีหนึ่งปั๊บผมก็กอเรื่อยๆสปั๊บมันขึ้นมากัดอีกทีนึงเลยนะครับก็พยายามอย่าไปเปลี่ยน action นะอย่าไปตกใจบางทีปลามันยังไม่ทันกินแล้วสับนะปล่อยให้มันกินนะแต่นี้กัดปั๊บผมนับ1 2ด้วยซ้ำถึงจะวัดนะอ่ะโอเค โอ้ไม่หลุดนะแต่แรกนึกว่ามันติดขอบปากจริงๆคือทะลุนะกะโหลกหน้าไปแล้วนะครับก็ตัวนี้ไซส์2นะครับไซส์2นิดๆครับ ก็กัดเป็นเหยื่อ Extra 5.5 นะเป็นเหยื่อรุ่นใหม่ของค่าย Temkham ของฤดูกาลนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับใครสนใจงานชะโดนะตีได้ทั้งหมายนะครับกอช้าได้กอไวได้เดี๋ยวผมช่วงนี้ยังไม่เจอคอกนะช่วงนี้ก็เป็นต้นฤดูนะผมยังอยู่ในโซนภาคเหนือบริเวณบ้านผมอยู่นี่ที่นี่คือหมายเขื่อนภูมิพลครับก็ ฝนตกเยอะผมก็ขึ้นมาเช็คนะขึ้นมาเช็คปลาก็เราได้งานกระสูบนะกระสูบก็ได้เทโพก็ได้นะทริปนี้ก็ผมก็มาไล่ดูชะโดนิดนึงนะชะโดก็ กัดจริงกัดจังนะ2 ทีนะเต็มๆเลยนะกัดจริงกัดจังอ่ะโอเคครับชะโดเขื่อนภูมิพลมาอีกหนึ่งแต้มครับ พลังแน่นอนนะสีนี้นะครับ ภูมิพลนะ ให้รีบมาให้รีบมาภูมิพลเนี่ย ปลาตัวนี้ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ กัดอะไรรู้ไหมกัด X-Bait ใบทอง กัด X-Bait ใบทองกัด X-Bait กัด X-Bait ใบทองกัด X-Bait ใบทอง กัด X-Bait ใบทอง มันมาเลย จะเสียงว่า จะตกเอาเลย กัด X-Bait ใบทอง โอ้โหดูดันดูดัน ดันไม่เกรงใจใคร โอ้ปัดเลยตัวนี้ โอ้โหตก ตามมาจากในสว่างนะกับ X-Bait นะ ใบทองพรีเมียมนะโก สำหรับ ใบรุ่นใหม่มันจะเป็นใบที่เสียงเขาจะ มีความกังวานและจะแข็งกว่าตัวเก่านะครับ มันจะลั่นกว่านะ ดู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  ดู โอ้ชะโด ตัวของแท้ตัวนี้ พลังแน่นอนนะสีนี้นะครับ ภูมิพลนะ ให้รีบมาให้รีบมาภูมิพลเนี่ย นะกิจกรรมมันเยอะใน X-Bait ใบทองนะครับตอนนี้เป็นสี ส้มมุกนะส้มมุกนะครับก็ นะใหญ่ๆแบบนี้นี่มีไซส์ 5-6 โลนะ เพราะว่า ปลาพวกนี้มันใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลย แล้วก็ตัวเบ็ดตัวนี้แข็งปักเลย เข้าตรงนี้พอดีนะ ก็สายที่ multicolor นะครับตัวนี้เป็น P3 นะ P3 ไซส์ปลาป่าปลาจิบปลาคอกได้หมดเลยนะครับใครที่ชอบสายเล็กลื่นๆนะตีไกลนะเหนียวทนนะครับแล้วก็สายช็อค50 ปอนด์ครับ 50 ปอนด์เล็กๆครับแต่ว่าโหผมมั่นใจผมยังตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยระเบิดนะแล้วก็เป็น grip เบอร์3นะครับค่าย Temkham โอเค มาแล้วครับ แต้มที่สวยงามนะครับกับ X-Bait ใบทองนะภูมิพล ต้องมีอยู่แล้วนะงาน X-Bait โอเคครับ